เพื่อนไม่สบาย เพื่อนติดโควิดกันเนาะ คือเราก็ไปช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งของให้เพื่อนที่มหาลัย กรุงเทพนะคะ เพราะเพื่อนไปกรุงเทพติดโควิดทั้งสองคนเลยค่ะ ตอนนี้ย้อมสีผมดีกว่า เจ๊ว่าเจ๊จะเอาสีแดงแป๊ด สีแดงแป๊ดดีนะ ก็แดงแป๊ด เจ๊จะไปซื้อน้ำแดง น้ำแตงโม น้ำแตงโมแล้วก็ไปช้อปปิ้งเนาะ ตอนนี้ไม่รู้นะจ๊ะ อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เจ๊จะขับอย่างนี้แหละ พอ เจ๊ว่าเจ๊ปวดฉี่ เจ๊ขอฉี่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เด็กๆ อุ้ย นั่งฉี่ นั่งฉี่ก่อน นั่งฉี่ไม่ให้ใครเห็น นั่งฉี่ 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 เจ๊ฉี่ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ เจ๊ฉี่ยังไม่เสร็จจ้า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เด็กๆ เจ๊ฉี่ยังไม่เสร็จจ้า โอ้ จะใส่เกงแบบ ใส่เกง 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 เสร็จละ ปะ เด็กๆ ไปซื้อของไปฝากเพื่อนกัน เจ๊ว่าเจ๊จะซื้อน้ำแดงไปกินดีกว่า น้ำแดงบลูฮาวาย ไม่ใช่ อะไรวะ น้ำแตงโม น้ำแตงโมจ้า น้ำแตงโม ซื้อน้ำแตงโมกินสักหน่อย
น้ำแตงคุย
กินน้ำแตงโม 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 กินน้ำแตงโมเสร็จแล้ว ไปกันดีกว่าค่ะ ไปช้อปปิ้งกัน ตืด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  อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดู อันนี้ก็สวย สวยไปหมดเลย เอาไหนดี เปลี่ยนชุดได้ไหมเนี่ย เป็นชุดลอร่า ลอร่าใส่ชุดอะไรเนาะ ลอร่าใส่เสื้อ ใส่กางเกงสีส้ม ส่วนเสื้อสีชมพู
มันจะมีสอง
อะไรเนี่ย ทำไมเจ๊ได้อันนี้เนี่ย เสื้อสีชมพู ทำไมเจ๊ได้ปลาทูอย่างนี้อะ
ของพี่ก็
ไม่ เจ๊ต้องเปลี่ยนชุด
เป็น
อย่าดูนะจ๊ะเด็กๆ ก็แต่งตัวเสร็จแล้ว แต่งตัวเสร็จแล้วเนาะ แต่งตัวเสร็จแล้ว เจ๊ไม่จ่ายตังค์หรอก ไปเลย ไปกินเว้นกัน อุ๊ย พอดีลืมไป เจ๊ส่งของไปให้เพื่อนแล้วจ้ะ แต่ตอนนี้น้ำแดงเจ๊ยังอยู่จ้ะ โอ้เจ๊ลืมเอากระเป๋าแช่เย็นเดี๋ยวไปเอาจากที่บ้านก่อนนะจ๊ะ โอ้ยไปเอากระเป๋าเสร็จแล้ว เอาอันนี้แช่เย็นก่อน อึ๊บ เสร็จแล้วไป กดเงินธนาคารก่อนละกันทุกคนเนาะ
พี่เคยมีครับ
เจ๊จะกดเงินธนาคารเพราะของเจ๊เป็น
พี่เคยมีด้วย แล้วก็กดวาง
ธนาคารกรุงไทย โอเคได้ตังค์มาแล้ว ไปรวยๆเนาะเจ๊รวยจ้ะไป ส่งของให้เพื่อนแต่ส่งเสร็จแล้ว ไปไปไปเล่นน้ำ เจ๊เอากูเจ๊ว่ามันไงเนี่ย เจ๊ไม่รู้อะเล่นน้ำเลยแล้วกัน อุ๊ยเจ๊ลืมไป เพราะว่าเปิดเทอมแล้ว เปิดเทอมแล้วเนาะทุกคนนี่เปิดเทอมแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยไม่ได้พรุ่งนี้สายแล้วต้องไปเรียนเฮ้ยได้แล้วค่ะบ๊ายบายไปถึงเวลาไปมหาลัยแล้วไป ว่ายว่ายเข้าไปว่าย ว่ายไปถึงโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนกัน จะกดหรอกเพราะว่าเราเป็นนักเรียนดีเด่นอยู่แล้ว นักเรียนเปิดจ้ะเปิดเปิดจ้ะเปิดเปิดเปิด มันก็ต้องกดด้วยเนี่ย นี่นะ เก็บกระเป๋าเก็บอะไรเอ่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ตกไม่เก็บก่อนใส่ โปรยเงินออกไปในกระเป๋า
ทุกคนวันนี้มีฝนเย่
ปิด
จะได้เย็นๆสรุปอ้วนได้ไหม
อุ้ยถึงเวลาไปเรียนแล้วขอไปเรียนก่อนนะจ๊ะ โอ้ยเรียนเสร็จแล้วก็บ๊ายบายด้วยจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า